วันนี้ 26 กันยายน 66 นะครับ ในที่สุดที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเคาะออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ กับมาตรการพักหนี้ให้กับพี่น้องเกษตรกร พาไปดูรายละเอียดกันหน่อยนะครับ รวมไปถึงกลุ่มไหนบ้างที่สามารถเข้าร่วมโครงการได้ โครงการพักหนี้เกษตรกรในปี 66 นี้ครับ เขามีการกำหนดเงื่อนไขสำคัญเอาไว้ก็คือ เกษตรกรที่สามารถเข้าร่วมโครงการได้ ต้องมีมูลหนี้รวมกันทุกบัญชีต้องไม่เกิน 300,000 บาทนะครับ ซึ่งจะมีเกษตรกรเข้าข่ายสามารถเข้าร่วมโครงการได้อยู่ที่ 2,700,000 คนด้วยกัน แล้วมีระยะเวลาในการพักหนี้คือ 3 ปี และเป็นการพักหนี้ทั้งเงินต้นและดอกเบี้ยนะครับ สามารถสมัครเข้าร่วมโครงการได้ตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม 66 นี้ ให้ระยะเวลาในการสมัครนานถึง 4 เดือนครับ ทีนี้ครับหลายคนอาจสงสัยต่อว่าการพักหนี้ในปี 66 นั้น จะมีความแตกต่างอย่างไรจากการพักหนี้ในอดีต ต้องยอมรับนะครับว่ารัฐบาลชุดใหม่ก็มีการทำการบ้านเป็นอย่างดีครับ โดยการขอข้อมูลจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง แล้วก็มีการปรับเงื่อนไขแล้วก็หน้าตาการพักหนี้ในปี 66 ให้มีความแตกต่างจากเดิม รวมไปถึงเป้าหมายด้วย เพราะว่าการพักหนี้ในปี 66 นั้น จะต้องลดภาระให้กับพี่น้องเกษตรกรให้ได้ เกษตรกรต้องเข้มแข็งมากขึ้น รวมไปถึงมูลหนี้หลังจากหมดระยะเวลาการเข้าร่วมโครงการไปแล้ว มูลหนี้ต้องลดน้อยลง ตลอดจนการฟื้นฟูศักยภาพในการผลิตและการเพาะปลูกก็ต้องมากขึ้น ยังไม่พอครับ ต้องมีความระมัดระวังในการเสียวินัยการชำระหนี้ด้วย เนื่องจากมีเกษตรกรหลายคนครับ เรียกได้ว่าเสพติดการพักหนี้ พอเข้าร่วมโครงการพักชำระหนี้ไปแล้ว แล้วจากนั้นไม่มีความพยายามในการจะไปชำระหนี้ จึงทำให้ยังคงเข้าร่วมโครงการพักชำระหนี้มาอย่างต่อเนื่อง บางคนเข้าโครงการพักหนี้มาเป็น10 ปีแล้วนะครับ ทีนี้ถามต่อไปครับว่า แล้วณขณะนี้สถานการณ์ของการเป็นหนี้สินของเกษตรกรไทยเป็นอย่างไร พามาดูตัวเลขนี้กันหน่อยนะครับ จากทางเครดิตบูโรครับ พบว่าเกษตรกรมีหนี้อยู่ที่ 4 ล้านครัวเรือน ซึ่งคิดเป็นสัดส่วนมากถึง 90% ของเกษตรกรทั้งหมด เรียกได้ว่าถ้ามีเกษตรกรเดินทางมา 100 คน 90 คนจะเป็นหนี้นะครับ แล้วขณะเดียวกันหนี้สินเฉลี่ยต่อคนนั้นก็เพิ่มสูงขึ้นตามกาลเวลาด้วย โดยย้อนกลับไปช่วงปี 2560 เกษตรกรไทยมีหนี้เฉลี่ยต่อคนครับ อยู่ที่ 380,000 บาท และมียอดหนี้รวมอยู่ที่ 1.4 ล้านล้านบาทนะครับ แต่พอมาปี 65 หนี้เฉลี่ยต่อรายเพิ่มขึ้น กลายเป็น 450,000 บาท และมียอดหนี้รวมก็เพิ่มขึ้นเช่นเดียวกัน กลายเป็น 1.8 ล้านล้านบาทนะครับ ทีนี้ไปจำแนกแจกแจงรายละเอียดเพิ่มเติมกันหน่อยนะครับ ว่าถ้าเรามีการแบ่งกลุ่มเกษตรกรที่เป็นหนี้จะสามารถแบ่งได้เป็นอย่างไรบ้าง ข้อมูลนี้ครับมาจากสถาบันวิจัยเศรษฐกิจป่วยอึ้งภากร ซึ่งเป็นหนึ่งในหน่วยงานสำคัญนะครับ ที่ได้มีโอกาสเดินทางเข้าไปให้ข้อมูลกับทางรัฐบาล จึงเคาะออกมาให้การพักหนี้ในปีนี้มีความแตกต่างจากมาตรการพักหนี้ในอดีตครับ โดยทางสถาบันเขามีการจำแนกแจกแจงบรรดาเกษตรกรที่เป็นหนี้แบ่งเป็น 3 กลุ่ม 3 สีด้วยกันครับ กลุ่มแรกก็คือสีแดงเรียกได้ว่าเป็นหนี้เสีย NPL นี่แหละครับชำระหนี้ไม่ได้บางสัญญา กลุ่มนี้จะมีสัดส่วนอยู่ที่ 13.2% มีการเติบโตของหนี้มากถึง 80% และมีหนี้เฉลี่ยครับอยู่ที่ 600,000 บาท กลุ่มที่ 2 ถัดมาครับก็คือกลุ่มสีเหลืองจะเป็นหนี้เรื้อรังนะครับคือค่างวดแต่ละงวดเนี่ยสามารถจ่ายได้เพียงแค่ดอกเบี้ยเท่านั้น ดังนั้นก็หมายความว่ามูลหนี้หรือว่ายอดหนี้ไม่ได้ลดลงไปเลยครับแล้วกลุ่มนี้จะมีสัดส่วนมากที่สุดเลยนะครับประมาณครึ่งหนึ่งครับ 49.7% คิดเป็นจำนวน 2 ล้านครัวเรือนด้วยกันแล้วมีการเจริญเติบโตของหนี้อยู่ที่ 89.8% ครับและมีหนี้เฉลี่ยก็คือ 470,000 บาทกลุ่มสุดท้ายครับเป็นกลุ่มสีเขียวเป็นหนี้ที่มีคุณภาพนะครับลูกหนี้สามารถชำระหนี้ได้ตามปกติไม่ว่าจะเป็นเงินต้นแล้วก็ดอกเบี้ยกลุ่มนี้จะมีสัดส่วนคือ 37% และมีการเติบโตของหนี้อยู่ที่ 52% โดยมีหนี้เฉลี่ยตกอยู่ที่ 342,000 บาทดังนั้นเป้าหมายสำคัญของการพักชำระหนี้ครับเริ่มต้นจากกลุ่มแรกก่อนก็คือกลุ่มสีแดงที่เป็น NPL ถ้าเข้าร่วมโครงการนี้ครับในระหว่างเข้าร่วมโครงการคุณสามารถมีการจ่ายเงินเพื่อจะไปชำระหนี้ได้เงินที่จ่ายมานั้นจะมีการไปตัดเงินต้นนะครับเพื่อที่สุดท้ายปลายทางแล้วพอหมดโครงการไปมูลหนี้ของคุณจะต้องลดลงหรือดีไม่ดีจะกลับชั้นขึ้นมากลายเป็นหนี้ตามปกติได้นะครับเพราะฉะนั้นเป้าหมายแรกต้องผลักดันให้กลุ่มสีแดงที่เป็น NPL นี้กลับขึ้นมามีสถานะหนี้ตามปกติเป็นกลุ่มสีเขียวให้ได้ ถัดมาครับก็คือกลุ่มสีเหลืองบ้างบรรดาคนที่เป็นหนี้เรื้อรังอยู่จ่ายได้เพียงแค่อัตราดอกเบี้ยเท่านั้นกลุ่มนี้ต้องประคับประคองครับเพื่อไม่ให้ตกชั้นกลายเป็นหนี้สีแดงหรือว่ากลายเป็นหนี้เสียนะครับก็หมายมั่นปั้นมือเอาไว้ว่าการเข้าร่วมโครงการพักชำระหนี้จะช่วยให้กลุ่มสีเหลืองที่เป็นหนี้เรื้อรังไม่ตกชั้นควบคู่ไปกับการผลักดันครับในการเพิ่มรายได้เพิ่มศักยภาพประสิทธิภาพในการผลิตการเพาะปลูกของเขาให้เขามีเงินสามารถชำระเงินต้นให้ได้ด้วยเพื่อที่เขาจะได้กลับขึ้นมากลายเป็นกลุ่มสีเขียวหรือว่ากลายเป็นหนี้ปกติได้นะครับโดยมีการตั้งเป้าหมายเอาไว้นะครับว่า แม้ว่าจะมีการพักชำระหนี้เข้าร่วมโครงการไปแล้วแต่คนที่ยังมีเงินเพียงพอมีรายได้เพียงพอสามารถนำไปจ่ายชำระหนี้ได้นั้นเกินครึ่งหนึ่งต้องเป็นการไปชำระหนี้เงินต้นให้ได้นะครับเงินต้นก็จะลดลงไวขึ้นนั่นเองครับแล้วก็ถัดมาครับก็คือกลุ่มสีเขียวเป็นหนี้ปกติอยู่ก็ต้องประคับประคองกลุ่มนี้ไม่ให้มีการตกชั้นไปอยู่กลายเป็นหนี้เรื้อรังนี่ก็คือประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นนะครับจากการเข้าร่วมโครงการพักชำระหนี้แต่ขณะเดียวกันก็มีข้อเสนอแนะจากคุณเอ็นนูซื่อสุวรรณอดีตรองผู้จัดการของธกส.แนะนำมาว่าทางด้านของรัฐบาลทางด้านของธกส.
อาจต้องมีมาตรการเพิ่มเติมครับในการเป็นแรงจูงใจให้กับคนที่เขาเป็นหนี้ดีอยู่แล้วเขาไม่ต้องการเข้าร่วมโครงการนี้จะทำอย่างไรที่พวกเขาจะสามารถลดภาระจากดอกเบี้ยลงไปได้หรือแม้กระทั่งการเพิ่มแรงจูงใจในการออมเงินอาจจะให้ดอกเบี้ยจากการออมเงินมากเป็นพิเศษก็ได้นะครับย้ำอีกทีการเข้าร่วมโครงการพักชำระหนี้ในปี 66 จะเริ่มต้นขึ้น 1 ตุลาคม 66 นี้มีระยะเวลาในการสมัครคือ 4 เดือนเป็นไปตามความสมัครใจไม่ได้บังคับแต่อย่างใดนะครับ